เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง nice ez Gaming นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันอีกแล้ว ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นรีวิวจากใจเลยนะ หลังจากที่ลองเล่นมาแล้วทั้งหมดเนี่ยหกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ เกมนี้เนี่ยเปิดมาน่าจะเกินครึ่งปีแล้วนะ มีข้อมูลหรือว่ามีอะไรเนี่ยที่เราพึงพอใจแล้วก็รู้สึกดีกับเกมนี้บ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันให้หมดเลยนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกกว่าเติมเองด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ยังมีเรื่องของผู้เล่นเก่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคนเก่าคนใหม่ออกมาสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เกมมันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เกมมันไม่ได้มีแบบจุดตายตัวอยู่แล้ว ให้เราไป fix เกมว่าเออจะอยู่เกมนี้ยาวไหมจะอยู่ตรงนั้นยาวไหมนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะเลิกเล่นตามเพื่อน บางคนก็อาจจะอยากมาเล่นใหม่ เพราะว่ามีตัวละครที่มันน่ารักปุ๊กปิ๊กอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะกลับมาเล่น แล้วบางคนที่อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าจะหาอะไรใส่ชีวิตบ้างนะครับ ก็อาจจะหาเกมมาใส่ชีวิตกับเราบ้างอย่างเงี้ย เพื่อให้มันแบบไม่ได้ว่างเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ใช้เวลาร่วมๆเกือบๆเจ็ดเดือน หรือจะเข้าเดือนที่แปดแล้วนี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เรื่องเดือนนะครับ แต่ว่ามันเปิดมาเกินครึ่งปีแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนเปิดมาช่วงสิงหานะครับ พอดีว่าจำวันไม่ค่อยได้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าบูมกันมากเลย ที่มีปัญหากันมากๆก็เนี่ยเป็นเรื่องการกระตุกบ้างหน่วงบ้างนะครับ มีการปรับนู่นปรับนี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์กันได้ดีนะครับ มีการ reroll มีการเดิน quest ทำนู่นทำนี่กันเยอะพอสมควรเลย นั่นก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่ขึ้นมานะ สองจุดศูนย์ อ่า สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยครับ อัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆกับเรื่องสถานการณ์ในเกมแล้ว บางคนก็รู้ตัวแล้วว่าเกมเนี่ยจะมาทิศทางไหนบ้าง ก็พยายามถอยห่างออกมา บางคนก็อาจจะเอ้ย สู้ต่อแล้วกัน เผื่อมันจะพัฒนาได้ดีขึ้นกว่านี้ เกมก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตาม step ของเขานะ ไปทีละขั้น ทีละขั้น ทีละขั้น หรือบางคนก็อาจจะรับในเรื่องของส่วนนี้ไม่ได้ ก็อาจจะต้องถอยออกมานะครับ อาจจะไม่ได้เล่นต่อ หรือบางคนที่เล่นต่ออยู่ก็รู้สึกว่าเกมกำลังจะพัฒนาดีขึ้นนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เติบโตมากับเกมนี้เยอะพอสมควรเหมือนกันครับ จากคนที่เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆนะ ไม่ได้มีในเรื่องพื้นฐาน YouTube มากมายนะครับ จนกระทั่งมาทำ YouTube แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงที่ สองร้อย ซับ หรือ สามร้อย ซับ ก็น่าจะเป็นเฉพาะเกมนี้เท่านั้นแหละครับ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้นะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ที่ support แล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีวันนี้ได้ มีการอัปเดต patch สามจุดศูนย์ ในอนาคตด้วย แล้วก็ สองจุดสี่ ที่กำลังจะเข้ามาใน global ด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังในคลิปนี้นะ ขอให้ผู้ชมเนี่ยเล่นเกมนี้ต่อไปยาวๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดมีตัวใหม่เข้ามาปุ๊บ คุณผู้ชมก็เปิดยับๆเลยนะ ขอให้ได้ rate การันตีที่ดีๆนะครับ ไม่ต้องหลุด rate มาก สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Let me.